สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม2รถสวยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน2รถสวยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขาย รถขุดเล็กยี่ห้อKOMATSU PC30UU-3 นั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า รุ่น 3 นะครับผม แต่ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผม ระบบทำงานไวเลยนะครับผม อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผมทำการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมถึงประสิทธิภาพของรถขุดคันนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Offset Boom นะครับผม ซึ่งความพิเศษของเขาก็สามารถสไลด์ไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับผม ทรงของเขาก็จะเป็นทรงกลมนะครับผม ให้ความสะดวกคล่องตัวมากๆ เวลาเข้าที่แคบนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับสำหรับรถขุดคันนี้ สีคันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับผม สีเหลืองตัดกับสีดำนะครับ ซึ่ง เป็นสีที่ดูแล้วสะดุดตามากๆเลยนะครับผม คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม สำหรับช่วงล่างมาพร้อมกับใบมีดด้านหน้า สวยเดิมเลยนะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือมีลายไพปิ้งมาให้ด้วยนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลายหัวกระแทกนั่นเองครับ ไว้ ต่อสำหรับ การกระแทกปูนอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น control สั้นแล้วนะครับผม เป็น control น้ำมันก็เวลาขับก็ให้ความ เบาสบายมากๆเลยนะครับ เวลาขับนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับหลังคานะครับผม เครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับ ที่เรียกกันว่าปั๊มนิ้วนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นการยกล้อแล้วก็วิ่งให้ดูนะครับผม คันนี้ระบบไวนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดเล็กไซส์ซิ่งขนาด 3 ตันอยู่ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าทุกท่านได้ ตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรถขุดKOMATSUนะครับผม อันนี้ก็เป็นการสวิงหมุนตัวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ ท่านใดที่มองหารถขุดในการใช้งานก่อสร้างก็เหมาะสมเลยนะครับ เพราะว่าบูมเขาสามารถสไลด์ทางซ้ายทางขวาได้ สามารถขุดใกล้ๆล้อแท็กได้นะครับผม ก็เป็นความสะดวกคล่องตัวนะครับ แต่ถ้าใช้งานในสวนก็โอเคได้อยู่นะครับผม เพราะว่า ไซส์เล็กกระทัดรัดดี แล้วก็เวลาเข้าซอกเข้าสวนอะไรอย่างนี้ก็คล่องตัวนะครับ ตูดของเขาก็จะไม่โดน ต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ไม่เกิดความเสียหายนะครับผม อันนี้ผมก็ทำการยกตัวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาเทสหรือทดลองขับได้เลยนะครับ ที่ร้านสองรถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0874868293 0874868293 คันนี้ทางเราเสนอขายในราคา 290,000 บาทนะครับผม 290,000 บาทนะครับผม ท่านฟังไม่ผิดนะครับ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดรีบโทรมาจับจองได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะครับผม ท่านใดที่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะมีรูปหลากหลายมุมให้ท่านลูกค้าได้รับชมนะครับผม ก็สามารถติดตามได้เลยที่ท้ายคลิปนี้นะครับผม ทางร้านเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม ทางร้านเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม KOMATSU ก็เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นรถตลาดนะครับผม ใช้งานง่ายครับ ระบบการขับอะไรก็ง่ายนะครับผม สำหรับรถขุดคันนี้ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สุดท้ายก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้การนำเสนอสินค้ามีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ